เงียบดูจากร้านเราแล้ว นี่ทุกคน โอ้โหมาดูเลยนี่ เอฟ ซี นู
Sorry ass D J.
มันเข้า
โย่ครับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอ็นเอ็นเบอร์กัน
และบังมาดสบายน้องๆ
โอ้บังหมัดมาแล้วพี่เออวันนี้บังหมัดหายไปไหนแล้ววัน
เออพอดีบังมาดติด
อ๋อ
ทำสีรถอยู่น้องๆนะจ๊ะ
ใช่ใช่บังหมัดหานเข้าช่วงนี้ทุกคนเหรอ แต่ว่าช่วงนี้ไอ้นุยาวไหมออเดอร์
เออลุงก็มาติดต่อกันชนอีกหนึ่งคัน
อืม
น้องๆติดกันชนอีกหนึ่งคัน
เห็นว่ามูทาหาคนทำอยู่กันเนาะ
เออใจเย็นๆใจเย็น
ชีวิต ใจเย็นๆเนาะคือคิวยาวช่วงนี้
บังมาดไม่ทันนะ
ไม่ทันโอเควันนี้ก็เลยบังเอียดก็พาบังหมัด
มาจับปลากัด
เล็งบอกเลยเล็งนี้บอกบังหมัดนั่งดูแบบ หัวใหญ่ๆแล้วก็แบบอือ
นั่งดูทุกคืนบังเอียด บังหมัดกับตีสี่ตีห้าน้องๆบังหมัดไม่ที่ทำอะไรนั่งดูคลิปบังเอียด
บัง บังหมัดเสี้ยนเลยเสียนุเอาจริงแล้ววันนี้พาชะมาเลยเห็นไหม แล้วก็ใครอยากรู้ว่าบังหมัดได้กี่ตัวนะตามมาเลเซียบังหมัดได้ บังหมัดก็จัดด้วยนะทุกคนรอบนี้แน่นอนอยู่แล้วว่า ต้องตัวเด็ดๆแน่นอนทุกคนไม่แน่อาจจะได้หางไปโปฉะนั้นคลิปนี้ฝากกดไลค์และตามไปรับชมทุกคนมา
จัดไปน้อง
จัดไปน้องๆไปบังหมัด
ๆตามต้องใส่ใส่ไหม
อย่าเองมาเดินสบายกว่า
ไม่ได้ขาด ขาดขาด
ถ้าเสียเดี๋ยวมันดีตังมา
ของดีไม่ดี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมมังหมัดไป
นี่
เด็กว่านี่เด็กมาลายเข่งแล้วไม่ต้องกลัวเรา
จริงเหรอ
สบายเลยวันนี้
เอาได้หลายนะ
เราไม่ต้องลายเลยเลยแต่ว่าเราต้องใส่น้ำก่อนลงมาเลย
จริงเหรอ
อ่าพลาดแล้วเรามังหมัด มังหมัดเองมังหมัดไอ้มังเอียดให้ถุงได้ยัง
ไปแล้วนะ
ต้องใส่น้ำก่อนเลยเดี๋ยวเพราะว่าได้น้ำไม่มีไม่ได้ใส่นะ น้ำใส่หายากนะแถวนี้
ไม่ต้องไม่ต้องให้ได้ปลาก่อนเหมือนหวยเจ๊ยังไง
บังเอียดนั้น
มึงหาวอดก่อน
ขวย มึงเอียดขวยใจเรื่องใส่น้ำไหมพี่เดี๋ยวมึงเอียดไปหาน้ำใส่น้องนุ่งดูนะ
มึงมาหาวอดให้น้องๆดูด้วย
จัดไปน้องๆมา แกวกอย่างเดียวนึงหมัด แกวกมันมันกับแกวกนึงหมัด
แต่หาวอดนั่นแหละแต่ว่าช้อนด้วย
มันมันมัน อ่ามึงเอียดเจอน้ำไหมทุกคน เรื่องเจอวดไม่รู้แต่ว่าเจอน้ำแล้ว นี่ทุกคนอือน้ำใส่จะได้มาเด้อไป ไหนมึงเอียดลองช้อนมั่วไปเลยก่อนดิ
กินใช้ได้มั้ย
สิบน้ำมิม ฮะ
กินใช้ได้
ช้อนมั่วดอกแรกมัดผางก็แล้วมัด
จริงเหรอ
ตัวเล็ก ไม่เอา ดีเดี๋ยวมึงจะจัดวอร์ดได้หมัดเลยรักวอร์ดโกนเนี่ยวะไอ้พี่เออ
บวชให้เราลองดูบวชตามเลยนะ
แต่ว่าชะบังเอียดพังแล้วเดี๋ยวไอ้พี่เออ
แต่ในระหว่างที่หาวอดก็กลุ่มไปก่อนเรื่อยๆนะน้อง
นี่ทุกคนมา
นั่นได้เลยตัวนี้
เอาเลยมัด
ตัวนี้เห็นไหมนี่
เอา มัดตัวเมียก็เอาไปนะ
โอ้ย
เอาเลยให้มึงเอียดนี่
เอา
ฮะ
เอากันนะ
ใส่ถุงไว้เลย ใส่ถุงไว้เลย เดี๋ยว
ไม่ชอบ
เดี๋ยวเงียดหาวอดตัวใหญ่ๆก่อน โอ้โหชะพัง
แล้ว
รอบนี้ของจริงนะทุกคนเออ รอบนี้ของจริงนะชะพังหมดนะ โอ้โหพวกนี้เอาหมดแล้วสาเรียกว่า โอ้โหไม่ได้เลยพี่เออ เงียบกิ๊บนี่เราเดินตามร่องรอยของเมื่อวานก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยหาโหวตจริงๆนะ อืม อ๋อ มันไม่เหมือนที่คิดไว้เลยมันเนาะ มึงมาเนี่ยเจอวอดเล็กมา มาเลยอ่ะ
โอ้เป็นทีม
จริงเหรอ ได้ไหมดีมันมาได้วอด เราทุกคนวอดนี้ อือหือ ทุกคนเหลือวอดนี้มาดูรอ
อืมวันน่าจะพูดแล้วน้อง
ใหญ่ไหม เด้งมาวันนี้โอ้โหคุณ
อย่าเพิ่งลากินก่อน
โอ้โหคุณ อือหือวอดนี้มันเห็นว่าน่าจะอ่างไม่พูแน่มาเด้อ แต่ว่ามันเห็นไม่รู้ว่าตัวมันจะไปไหนนะ นี่ทุกคนวอด
มาได้แล้ว
เดี๋ยวให้มาเลยก่อน
ไปดูวัวต้องเหยียบ
มา ของเท้งมาเดือวอดแก่ๆพี่เดี๋ยวนี้
รถไป
แต่ว่ามันหายากมากนะมา
โอ้โหเตียนหมดเลยนะ
มันมาได้นี่
ไหน
ได้ควง
ฮ่ามึงมาเจียววอด
จริงเหรอ
มันมันมัน
เอาแรงมา
นี่ไงน้องๆเห็นหรือยัง
วอดใหญ่ไหม
อยู่ใต้นี้เดี๋ยว
เอาให้มาลุงก่อนเนี่ยเมียลุงหลาวตรงนี้ เดี๋ยวว่าอยู่ใกล้ๆลุงพร้อมเลยไหม
เดี๋ยวไปดูกวอดของมึง
นี่มาเลยมาเลย
ถ่ายก่อน
ของเท้งมาดู
ไหนไหน
นี่ของเท้ต้อง บังเยียน
เรียนปลา
เสียนปลากัดมาดนี่ มาด
โอ้
นั่นเดี๋ยวเงียดแกวก่อนนะคุณนะ
วอดสวยน้องๆเอ๋ย
มันมาด
ว้าวอดแก่
เอาเลยทั้งวันนะไม่รู้พลาดไหม
เอาเลยมาเหยียดเอาก่อนเลย
ไม่รู้มันเพื่อนบ้างแต่ว่านะ
นี่ก่อนมึงมาวอดอย่างนี้นะ
ลงมาดแล้วมันกดไม่ลง
นี่น้องวอดอย่างนี้
ห้ามาด
ได้ไหม
ไม่ได้ เรียบร้อยมาดู ปวดบางเงี้ย
มาวิ่งแล้ว
ฮะ
มันก็ไม่ได้
ยิงเหรอ
ได้ตัวนี้เหรอ
เลิกก็มีก็ได้ตัวเมีย ทุกคนบางเงี้ยเสียนแบงก็ได้ตัวเมียเอาตัวเมียก่อนได้ป่ะเนาะ
จบเลย
เลอ
โล
มันหยบ
องเยียด
มึงโอ้ตัวเมียเนาะโอ้
ละ
มึงเห็นว่ามันหยบในเรื่องมันเนาะ
พลาด
เลอเสียดายจริงเลยแต่ว่า
มันเอายากกันเลย
เลอ นี่มันหยบอยู่ใต้ต้นไม้สิเออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทีเลยดิเอามาเอา หัวสองหัวแล้วจริงๆนะ
มัน
มาได้จะพูดเร็ว
ไม่ได้ตรงนู้น
นอน
ได้ตรงนู้น
โอ้ใหญ่นะมันนะแต่ว่าเนาะ ลองมาดูเสียได้นั่น ไม่เป็นไรทุกคนเราไปต่อดีกว่า ถ้าเราไปพึ่งเราอาจจะได้พึ่งของมันนะ
นี่ที่กู นี่น่าเกลือ
โอ้โลงหมดนี่
อืมได้เลย
น้อย นิ่งมากหลายตัวนาด
อืมนี่เลย
โอ้ไม่เท่าไรมาดูเท่าแต่เลยเออ
แล้วแต่
ต้องจัดใหญ่กว่านั้นมา เราต้องจัดของจริงมา นี่คือแบบออเดิร์ฟใช่ไหม
มันมัน
เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงขออนุญาตเก็บก่อนนะ มันอยู่ตรงนี้มันไม่ไปไหน อ่าอืมไปไหนไปไหนดีดพ้นแล้ว มันลงมันไม่ลงเลยเหมือนเนาะแต่ว่าเนาะ
มันกดไม่ลง
แนวนี้พี่นั่น ลาอุตส่าห์เจ้าหัวตั้งสวยมันเนาะ ลาไอ้พี่ อ๋อเนี่ยถามว่า ไหนไปต่อได้ดิ ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเงินแล้วได้ลาวนี่
ได้
มันนี่คนละหัวเลยที่จริง อะไร อือเสียดายมากเลยหัวนั้นนิดเดียว โอ้โหมาเด้อถ้าได้ปลาหัวนี้แบบ ห้ามหนัดเอฟซีบอกเลย เออ รอมึงเงียได้ปลาช่อน ได้ตัวเมีย เก็บนะเก็บไม่หมด เพราะมันเยอะมากน้องมันเราต้องขยายพันธุ์ให้มันก่อน มันเยอะจริงๆนะทุกคนเพราะว่ามันอยู่ในนี้มันแน่นเลย อือหือ ยังมีอาวุธไหมเรา พลาดเล็กเดียวเนาะ คนละโหวตกับมึงหมาได้เลยจริง ไม่น่าพลาด โอ้มาดนี่ของจริง นี่มาดขนาดตัวไม่ใหญ่นะ นอน
โอ้
สวยหน่อยเอฟซีหรอ
ดำปืด
โอ้ เอฟซี ยังสวยนะ ขนาดตัวไม่ใหญ่นะนี่ดูนะ แต่ว่าสวยจริงทุกคนหรอ
ดำปืดเลยเนาะ
โอ้มาดลงแดงด้วย ทุกคนดู นี่ โอ้โหมาดูสวยหน่อยโอ้โหบัด ใส่ถุงแน่มัน ได้ของมัน ดมปืดไหม ดาว
ไอ้ตัวนี้นี่
แต่เมียก็เอานี่มัน <coughs> เอาไปก่อนเดี๋ยวไปเตยยาพันเนาะ รอบลิง เอฟ ซี นี่รอบเป็นควาย เอฟ ซี เป็นควาย เดี๋ยวจะโอ้นี่ฟองมังมาด มาดเหยียบฟอง
ทำไมเร็วอ่ะ
อืม รอเสียได้ รอพบฟอง เอฟ ซี เดียวหรอ อืมดำพืชลูกดำพืช เหยียบฟองไปได้แล้วเรา มันหยบเกินน้องมันเนาะ เพราะมันหยบเราเลยไม่เห็นฮะโอ้ย
อืม
ไหนๆมัน
น่ะ
โอ้ยเมียอะไรเบอร์
ตัวผู้
เมีย
เนี่ย
ไม่รู้ บอกบางหมัดว่าเมียหมัดได้เมียแล้วที่นั้น ผ่านไหมสิ <laughs> เธอบอกว่าเมีย เออ โอ้โห ไปต่อน้องๆไม่ต้องกลัว ปลาตั้งอ้าวเอฟซี แลนี่อ้าวเยยนี่ โอ้โห เอาวดีกว่า แค่เอวแล้วแต่ว่านะ เพิ่งเริ่มเลยมัน ไหนวะ แค่เพิ่งเริ่มเองมัน ไม่ทนเลยมึงเห็น อะไร วงมาได้หลายตัวโอ้ น้อย โอ้ มาได้หลายตัว
ตัวเมียน่ะ
ฝีมือนะ ไม่ใช่ฝีเท้ามาได้ฝีมือ
นี่น้อง
เออ เอาต่อแล้วมาต่อ แต่ว่าอันนี้มันแกวกไม่ได้นี่โฟงน้องเพชรจริง โอ้โลกบ้ามึงมาด มึงมาด ทำไมปู
โอ
ใส่มาตัวนี้
้ เฮ้ย
ลงมาทำไมปู
ถูก
โล จ้า คุมคลุมคู่เรื่องมันเนาะ ไม่ถึกเท่าไหร่ตัวนี้มาเด้อ มีแต่ตึกกว่านี้เลย อันนี้ตัวเต็ด มีแต่ตึกกว่านี้เลยเดียวตะเลงมัน นี่ทุกคนดู นี่ช้อนมาทำวันแล้วนะตอนนี้ ไปต่อ อย่าไปพึ่งนะ นี่รู้น้องๆทำตั้งไว้บอกแล้ว เราก็ตักที่เขาทำตั้งไว้เนี่ย โอ้โหชะทาง อือหือ อือหือเงียบกริบตรงนี้ โอ้โหมึงมาตัวนี้ถึงนอด ผู้เมียไม่รู้ใส่ถุงไปก่อนหรอ ผู้ผู้ผู้มาเด้อ มาแต่หน่อยไม่รู้ฮึ ลอยซีดูลอกบัด มาดูตัวถึก ไปตรงไหนตรง อือหือ มาได้พลื้อ ถึกนาด โล เอาจริงเหรอมัดสวยไหม
เฮ้ยยายตีเลยเหรอ
ฮะ อะไรเก่งเลยแล้ว ฮะมึงไงก็เจอโวด โล มึงไงจูดกันเลยสิวเลยนี่ ฮะแต่ปลาอยู่ไหนไม่รู้ หรือว่าตัวนั้นวะ อ่าเอฟซี มึงอย่าเจอโวดแต่ว่าไม่ได้ปลาอ่าได้มาเด้อสวย โลเอฟซีดูดิโล โอ้เลยนี่น้องๆเหอเลยนี่ตัวจะเติบเอฟซีเลยนี่รอบักบัด นี่เอฟซีรอ นอนเอฟซีนอน ตัวเติบเลยน้องเลยนี่หือ อ๋อมันไม่ค่อยเข้ามือดิ นี่โคตรโล ย่อยเติบมาเด้อตัววดนี่ อืม ตัวที่อยู่ในวดนี่ตัวใหญ่จริงมาเด้อ โอ้เลยนี่อืม
จากคุ้งเพแล้ว
อืมเจ้ากุ้งไปจริงเลย
โอ้ดำปื้อ
ใหญ่ไหม ของจริงไหม โอ้ปลาวดมาดูตัวตัวพี่ สุดยอดไปเลยน้องๆโอ้
แคบอู้
โอ้โหสุดยอดไปเลย ขนาดเรามาหลังเพื่อนนะ
เพื่อนดีกว่ามากับเพื่อนดีอ่ะ
อืม เพราะให้เพื่อนทำทางไว้ก่อน
เพื่อนเพื่อนดู
เราไม่ต้องบุกเองนะ
เราไม่ต้องบุกเอง
โอ้โหสุดยอดเลยโอ้ยคันมือแต่ว่า มือแทงนะพี่เอ๋ย สุดยอดเลยแต่ว่า ลงมาเลยนี่เออมันจะตึก รอ
ดำปื้อ
ไม่รู้ผู้เมียนะแต่ว่ามันเนาะ
ไม่รู้
แต่ว่าถึงนาน รอ ตึกเกินเอฟซีอึง อืม รอ ถึกนัด เอฟ ซี รอบนี้เปล่า ดู เอฟ ซี จัดไปเลยมาตรงนั้นมีฟองมาเข้าไปเลยเข้าไปเลยตรงนั้นมีฟองที่เห็นได้ประจำมันนะเข้าไปเลย ที่ให้เด็กอันจับนั้นนั่นน้องชนนั่น นั่นนั่นข้างบนนั่งมานั่นแต่นั้น น่ามีไหม เจอไหม เจอไหม ไม่มีเหรอ แถวนี้ดาวนั้น ตอนพุ่งลุงกรไม่เปิดเจอ ใหญ่ลุงที่กระบี่นี่ ต้องให้ลุงถึงกรนะ มันเยอะนะปลานะ นี่ขนาดเราไม่ตั้งใจเอาวอทีนี้เราช้อนมั่วเลยนะไอ้พี่นะ โอ้โหบักบัดบักหมาดปลาช่อน ห้า เอฟ ซี เดี๋ยวเลยดิ ไปเคงเอาวอเลยดิ มึงมาเป็นไงเจอข้างโคก เอฟ ซี มาทำรวยนี่ โอ้โห อืม ยังครบเลย เอฟ ซี ข้างโคกก็ยัง ข้างใต้นี้น่าจะมีรักอวดนะเห็นว่า มีไหมไม่รู้ ต้องน้ำนิ่งๆแต่ว่า เราต้องดูที่น้ำนิ่งๆก่อน เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ ไม่เงียบได้ไงทุกคน พังแล้วของเงียบ ชะพังแล้วทุกคนพังกรึบเลยไหม ไปต่อทุกคน มันมีเยอะเราต้องหาวัวตั้งใจ นี่ตรงนี้น่าจะได้ นั่นไงได้แมลงทับ เงียบไม่เข้าดงเลยรอบนี้นะ โอเคทุกคนไปต่อเนี่ยรอยที่เขาช้อนนี่แหละ เราก็ต้องช้อนรอยที่เขาช้อนนี่แหละ ปลามันจะออกมาตามหลังนะ นั่นเห็นไหม ไม่ออกว่ะ ร้อนเปรี้ยวเงียบ ไม่ออกจริงเว้ย หอบเลยดิ พักยกก่อน เอฟ ซี แป๊บเดียว เอฟ ซี ดูตัวนี้ทีอ่ะชัดหน่อย ไม่ใช่ปลาโหวดนะทุกคนเดี๋ยวว่าดู ใหญ่มากทุกคนดู อือหือ อือหือใหญ่มาก นี่นัด <coughs> ขนาดไม่ได้เจอโหวดนะเมื่อกี้มันเงียบช้อนมั่วนะ นี่ทุกคน เงียบจิ๊บ อืมงงมากเขียวปืด ทุกคน เขียวมรกตหางไม่โพ ทุกคนอืม เขียวมรกตหางไม่โพทุกคน อืมปล่อย เขียวเกิน เขียวเกินต้องปล่อยน้องๆนี่ของจริง นี่มาเนยเชื่อนเนื้อนนี่ทุกคน นี่ทุกคนของจริงนี่ของจริง นี่นะของจริงนะ ของจริงต้องแบบนี้น้องๆดู อืม นี่ นี่ของจริงต้องแบบนี้ นี่ ไปต่อน้องๆบอกเลย มันไม่มีวันยอมแพ้แน่นอน สวย เป็นไงฝั่งนู้นโอเคไหมหมัด ฝั่งนี้เราต้องหาวอร์ดให้น้องดูก่อน ไม่พบทีเดียวแต่ว่า เงียบกริบ โอ้โหหายากนะทุกคน มันลุกมันลุกมาก ลุงแบบหาที่ลงไม่พบเลยทุกคนดู อืม อืม ถ้าเจอวอดก็ปลาวิ่งอยู่แล้วไอ้เปียกแบบนี้ อืม อืม ต้องเดินลงในไงพี่ ปั๊บ ปั๊บแหวก ปั๊บแหวกแหวก แหวกแหวก แหวกให้ตายก็ไม่เจอวอด ไปทุกคนเดี๋ยวมึงเจอวอดเดี๋ยวมึงจะถ่ายดูนะ ทุกคนมึงเจอวอดแล้วทุกคนมึงมาด มาเลย รอบนี้ไม่น่าพลาดมาเลย เงียบดูจากร้านเราแล้ว นี่ทุกคน โอ้โหมาดูเลยนี่ เอฟ ซี นู โหวตมาดูเลยเอง มาทุกคนมึงอยากจะล้วงอะไรนี่ว่ายังตัวข้างหน้าไหม มาดิ นี่มาไม่ได้โหวตอ่ะ นี่สวยเอง ไม่น่าจะไปไหนมาเด้อ อืมนี่ โหวตสวยนะเรื่องมาดูไหนนู้น ถ่ายมาถ่ายถ่าย มันมันเนี่ยหยับอยู่ในนั้นแหละมาเด้อ มาทุกคนให้มาถ่ายก่อนเดี๋ยวเราก็ทำการ อืมตัวนั้นมาเด้อโหวตล่ะ เห็นว่านะไม่น่ารอดนะพวงนี้นะมันไม่มีที่ไป นี่น้องๆนี่ของหมัดน้องๆดู โอ้โห เอฟ ซี เฮอ มามาดูกัน บทนี้นะสวยหนัด สวยจริงมาดู นี่มาต้องถ่ายจากทางนี้สาดไปเลย เอาเนาะ เลยกันหยบอยู่ใต้หน้าแรงปลาอย่างนี้เนาะ
โอ้ โอ้
โรยนะล้วงเลยดีกว่านะ
สวยนะ ลงเรื่องเนี่ย
ล้วงเลยว่ามันยังไงนะแต่มันยังเราก็ตักนะ ทุกคนมาตักล้วงเลยก่อน อ่าไม่อยู่มาเด้อ ตาล้วงอ๋อนี่อยู่นี่มาเด้อ อ่าไปงัว ตักวางมาเนาะ
เดี๋ยวไปโยกนะ
เพื่อความปลอดภัยนะเอาเลยนะ ลองมาดได้ปูอ่ะ เออ แล้วปลา
ไม่ปลาอยู่ไหน
อ๋อชิบหายแล้วมาเลย ไม่น่ารอดแล้วมาเลยปลา
ว่าความปลอดภัย
ความปลอดภัย ได้ปูวางเลย แล้วมันไปหยบตรงน้อยยังมัน เฮ้ย ทุย ทุย
โอ้ยเด้อเรียกความปลอดภัย
สองวันแล้วมาเดินพันนั้น ล่ะ เอาใหม่ทุกคน เฮ้ยความปลอดภัยของมึงเอียด ได้ปูไว้แล้วมาเด้อ ลงแรงมัน เหลือเชื่องมันเนาะ ความปลอดภัยผางก็ได้ปูเลยพี่เออ ล่ะ เมียโทรเรียบร้อย ตอนนี้ก็ เป็นที่ใช้ได้นะคุณดู ถ้าเมียไม่โทรมึงเอาเลยพี่เออนู่นมึงมาเป็นไงบ้างถือว่ารอบนี้เป็นไงโอเคไหม
ได้อยู่เนี่ย
ได้อยู่เนาะแต่ว่าคงไม่ได้เลยนะ
ดีกว่าไม่ได้เลย
ฉันไม่เป็นไรเราต้องมีรอบหน้าน้องทุกคนรอบนี้มึงขอตัวลาไปก่อนไปรับลูกสาวทุกคนแล้วคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กับเจอกันดีกับตุ๊กตีไปเดี๋ยวไปกินแล้วไปก่อนสวัสดีครับ